เช็ดปากเธอไม่เกี้ยกินข้าว มันก็สกปรกอย่างนี้เนี่ยแล้วก็มาจูบมาหอมพ่อเนี่ย มันสกปรกหรือเปล่า เนี่ยตอนนี้มันสกปรกมันสกปรก นี่เลย เออ เช็ดตาด้วย มีขี้ตา ไม่ต้องมารำคาญฉันเดี๋ยวเธอจะโดน หอมละ อ่ะแถบนี้ เช็ดเท้า มา ไง เช็ดเท้า มาสองข้าง ข้างซ้ายโอ้เบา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 โอเคโอเค รู้ว่าเจ็บรู้ว่าเจ็บข้างซ้ายก็จะมีปัญหานิดนึง ข้างซ้ายจะมีปัญหานิดนึงเขา เหมือนจะเจ็บเหมือนกับหมอเคยอะไรอ่ะเหมือนพันผ้าไว้ให้เพราะเขาเจ็บ มาอันนี้ ไม่มีไม้ก็อย่างเงี้ย เปลี่ยนนายเอ้ยเปลี่ยนนาย เท้าหนูสกปรก เช็ดเท้าอันนี้ด้วย หนูจะได้นอน หนูจะได้นอนสะอาดสะอาด จูด้วยจู เช็ดจูด้วย เด็ดหอนมาแล้ว เด็ดหอนมาแล้วเด็ดหอนมาแล้ว มา รู้ไหมพ่อจะกัดเลย รู้ใช่ไหม เป็นอะไร ต้องบอกว่า จะทำไมฮะ กินข้าวจนหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยรอบสองแล้วเนี่ย
หิว หิวหิวหิว หิวใช่ไหมลูก
เดี๋ยวต้องกินอาหารเม็ดแล้ว
ใช่เราต้องเอาข้าวไว้เอาอาหารเม็ดไว้ให้ เดี๋ยวหิวก็กินเองใช่ไหมลูก ดู เดี๋ยวคอนอนแล้ว ได้เวลานอนแล้ว ได้เวลานอนแล้วมา ไหนเวลานอนหนูอยู่ไหน เป็นนาย อ้วนนะช่วงนี้อ้วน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 
ขึ้นมาโลกว่า
ขึ้นมากิโลกว่า
ขึ้นมาโล วันนั้นช่างที่โรงพยาบาล
เดี๋ยววันที่30นะวันที่30วันที่30นะครับ จะมีห้างที่ห้างไม่ซีคอนหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ไม่รู้อะ จะมีไปเปิด อาหาร สินค้าอะไรไม่ทราบว่าของน้องนาที่มาจากญี่ปุ่น แล้วก็ชวนผมไปช่วยเปิดนิดหนึ่งนะว่าเดี๋ยวดูก่อนนะ อาจจะเอาน้อง เปลี่ยนนายไปด้วย เอาไปช่วยตรงนั้นด้วย เผื่อ FC จะไปตรงนั้นไปทาน น้ำทานอะไรที่เขาเปิดกันเป็นสินค้าใหม่มาจากญี่ปุ่น เปลี่ยนนายเคี้ยวอะไรลูกผ้าไม่เอาลูก มันมี ตุ๊กตาให้เคี้ยวหนูไปเคี้ยวนู่นทำไมลูก ขอบคุณดวงใจแม่ๆนะครับตอนนี้ล้านกว่า ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง ก็ สวัสดีกับทุกท่านนะครับ 2,000 กว่าคน เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าที่ไหนนะซีคอน ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมพูดผิดไปเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว จะแจ้งให้ทราบ อาจจะไปช่วยคุณนาเขาหน่อยเพราะคุณนาเขามาแสดงสินค้า เดี๋ยวน้องไปด้วย เดี๋ยวน้องแต่งตัวหล่อๆไปถ่ายรูปกันเนาะ เปลี่ยนนาย เพราะ31ก็จะมีเทกระจาดที่กล้วยน้ำไทยนะแต่น้องเปลี่ยนนายคงไม่ได้ไปเพราะคนจะเยอะแล้วอีกอย่างเสียงจะดัง เสียงดังมากแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องจะไม่อยู่สุข นะครับก็ไม่ได้เอาไปวันที่1เป็น วันที่มูลที่ร่วมกตัญญูของเรานะจัดงาน นะครับจัดงาน วันที่ป้าสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองของ ผู้ก่อตั้งมูลที่ร่วมกตัญญูของเราได้เสียชีวิตนะในวันที่1กันยายนของทุกปี นะครับเราก็จะมีการมอบทุนการศึกษามอบเครื่อง ทางการแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาล ให้กับสถานที่ต่างๆนะครับปีนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก70 กว่าล้านนะครับปีนี้นะฮะทั้งหมดนะที่จะมอบให้นะครับ ปีนี้เยอะหน่อยครับปีนี้น่าจะเยอะหน่อย มูลค่าของนั้นเยอะมากนะหลายที่นะครับแล้วก็ทุนการศึกษานี่ประมาณสัก โอ้หลายพันทุนนะฮะ ทุนต่ำๆก็จะมีประมาณพันขึ้นไปนะ 1,000 2,000 3,000 5,000แล้วแต่นะครับ หลายที่นะหลับแล้วหลับ ก็หนึ่งวันที่31กับ1เนี่ยคงต้องให้พี่พรอยู่ที่บริษัทแล้วหรือไม่ก็ดูนะว่าจะอยู่ที่บ้านนะฮะ วันนี้เมื่อวานได้สระน้ำมาใหม่อันหนึ่งของ ไอ้อ้วนนะครับไอ้อ้วนก็คือFC คนหนึ่งนะครับส่งมาให้เป็นสีเขียวแบบ ตอนนี้เดี๋ยวสูบลมมาปล่อยน้ำแล้วให้น้องเขาว่ายน้ำเล่นเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะว่ายน้ำเล่นกับน้องด้วยเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูความน่ารักของเขา ในการเล่นน้ำนะ หลับไหมเนี่ย ดูสิเนี่ยตาเขาหลับไหมเนี่ยหรือนอนฟังลูก นอนฟังใช่ไหมว่าวันที่30หนูจะได้ไปเที่ยวห้างเหรอ ไปช่วยพี่นาเนาะไปช่วยพี่นาขายสินค้า วันที่30เจอนะเจอกันกับน้องเปลี่ยนนายแต่ที่ไหนเดี๋ยวบอกให้ทราบอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าที่ไหนแน่นอนใครรู้บอกหน่อย มีใครรู้ไหมว่าไปที่ไหน แหมวันนี้แว่นผมไม่ได้เอามาด้วยไม่ค่อยทัน มันต้องเพ่งนิดนึง ใช่ครับเดี๋ยวลงสระกับพ่อเลย สระก็คนอาจจะลงได้สักคนหนึ่ง จะเอาน้ำแค่แบบเอาแค่ขาเขาแตะพื้นได้เท่านั้นน่ะ แล้วให้เขาเดินไปเดินมาดู แม่ เสียงพรเป็นประตู ได้เวลานอนแล้วเหรอเนี่ยเราเนี่ยเดี๋ยวอีก6 นาทีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอีก6 นาที 3 ทุ่ม ย้ายมุมนี้ด้วยได้เห็นหน้าเขา เป็นนายครับ เป็นนายครับ ไม่หือไม่อือแล้วเหรอลูก รู้ใช่ไหมว่าพ่อจะกลับ ใช่ไหม เปลี่ยนนายครับ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับเปลี่ยนนาย เนี่ยรู้ว่าพ่อจะกลับจะเป็นอารมณ์อย่างนี้ทุกที จะนิ่ง จะงอนจะนอน นี่ตอนอยู่โรงพยาบาลนะ ตอนแรกๆเราหนีเขากลับนะก็โอเครู้สึกมันไม่ดีอะ แต่ตอนหลังๆเราก็โอเคไม่เป็นไร อุ้มเขาเนี่ย อุ้มเขาไปหาไปนอนเลยนะ อุ้มเขาไปนอนที่นู่นเลยนะ ไม่ได้ไม่ให้รู้เลยว่าโอเคกลับนะ ให้ฟังซะด้วยนะ ให้ฟังซะด้วยนะนอนเข้าที่นอนเลย ตามสบายเลยลูก ไม่เอาลูก เปลี่ยนนาย พ่อบอกห้ามกัดไงห้ามกัดที่นอน เอานี่ไปกัดเล่นโน้น ห้ามกัดที่นอนเล่น ยังอีกยังอีก นี่ปกติเขาไม่ค่อยนอนในนี้หรอกเขาจะไปนอนเล็กๆของเขา แต่วันนี้เขามานอนที่นอนใหญ่ขอบคุณมากๆที่นอนไปเนี่ย ผมมานอนยังแบบนุ่มนิ่มมากเลยน่านอนมากเลย แต่บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยชอบหรือมันพอเรานอนนานๆแล้วมัน อาจจะ ร้อนไหมมันน่าจะร้อนไหมมันน่าจะเหมาะกับหน้าหนาว ทำเป็นน่ารักถ้าเป็นนอนน่ารัก เปลี่ยนนายเอ้ย งอนเหรอลูก อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเธอ อย่างอนสิ ลูกของพ่อ เป็นไรลูกคันอะไรอะ คันเท้าเหรอลูก อะไรอะ เป็นไง เป็นไงครับ ไม่สน 3 ทุ่มแล้วนะลูกนะ นอนไปเลยนะเดี๋ยวพ่อไปแล้วนะ ลูกต้องนอนอยู่ตรงนี้นะ ห้ามตามนะ <laughs> ตูดเอ้ยตูด ทำงอนทำงอน ยังครับตุ๊กตายังครับวันนี้เพิ่งมาดูวันนี้น่าจะเป็น final ละเดี๋ยวผมจะ อีกนิดเดียวให้เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าน่าจะเป็นขาวๆตรงด้านหน้าหน่อย ขาวคือไม่ดำมากนะคือยังมีดำมาแล้วตรง ข้างปากน่าจะมีขนยาวๆนิดนึง แต่ตอนแรกเขาทำมาขนยาวแล้วแต่มาวันนี้เอ๊ะทำไมขนสั้นอีกละแต่ไม่สั้นมาก น่าจะยาวๆหน่อย ผมเกรงว่าหนึ่งตอนนี้ผมรอให้ เขาอาจจะลืมชบาไปนิดหนึ่ง เขาลืมถ้าเขาลืมชบาไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไปอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาคงจะแบบโอ้ไม่ ร้องหาหรือไม่อะไรพยายามที่หาชบา ตอนนี้เขายังไม่นั่นน่ะไปแล้ว เขาพยายามที่จะออกจากห้องตลอดเนี่ย ไม่เลือกเวลาไหนนึกคิดถึงก็พรวดออกไปเลย ถ้าประตูปิดเขาก็จะเห่าเห่าเห่าให้เปิด แล้วเขาก็จะโดนหมอนบิน พิฆาต แล้วก็จะงอน แล้วพอเราเปิดให้ออกไปเขาไม่กลับมาห้องนะก็จะไปนอน